สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้องมาอัปเดตสถานการณ์น้ำในช่วงอ่าตั้งแต่วันที่สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับวันนี้ก็วันที่เจ็ดแล้วนะครับก็น้ำอยู่ในระดับที่ทรงตัวแล้วนะตอนนี้นะครับก็เป็นโซนที่ว่าอยู่หลังบ้านต้อมนะครับ ที่ว่าอาคารมันพังตรงนู้นใช่ไหมอ่าที่ได้ทำคลิปไว้นะครับก็ตอนนี้ ไหลอยู่เหมือนเดิมครับแต่ไม่ได้ไหลแรงขนาดนั้นแล้วเพราะว่าเหมือนแบบว่าทรงตัวละ นะครับก็อันนี้ก็จะรอดูอีกประมาณสัก สามถึงสี่ วันนะครับดูว่าจะระดับน้ำจะขนาดไหนนะครับก็ส่วนทุ่งนาก็เกิดการเสียหายตรงนี้บริเวณกว้างเหมือนกันนะครับหลังบ้านเนี่ยทุกทุ่งเลยเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับส่วน ช่วงนี้เห็นว่าวันที่เจ็ด แปด เก้านะครับพายุจะเข้าเหมือนกันแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมาโดนแถวบ้านต้อมหรือเปล่านะครับถ้าโดนตรงนี้ทีก็เท่าเดิมนะครับเพราะว่าเริ่มเริ่มเห็นรอยน้ำแล้ว นะครับน้ำเริ่มลดนะครับน้ำเริ่มลดแล้ว นะครับก็อยากให้ลดเร็วๆนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยน้ำตรงที่ว่าหลังบ้านต้อมเนี่ยถ้ามันพังมันพังไปแล้วใช่ไหม มันไปขึ้นถนน มันไปขึ้นถนนตรงนู้นมันเข้าไปในหมู่บ้านด้วยนะครับไปไปหลายที่อยู่เหมือนกันนะครับถ้าตรงนี้ยุบนะครับตรงนู้นก็เบานะครับเพราะว่าน้ำมันมันตีวนอยู่มันรอบอยู่นะครับเข้าไปในหมู่บ้านเหมือนกันนะครับก็ระดับน้ำ ถือว่าทรงตัวนะครับมากกว่าเมื่อวานเมื่อวาน น้ำเยอะนะครับเพราะว่าคันที่ว่ามันพังมาไหลแรงกว่านี้นะครับอันนี้เริ่มเริ่มเบาแล้วแล้วก็เห็นรอยขอบ นะครับก็ เข้าบ้านนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวต้องคอยคอยดูรูนะครับเพราะว่าจะต้องอุดด้วยนะครับส่วนนาข้าวเดี๋ยวฤดูกาลหน้าค่อยว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับทะเล นะครับ นี่ เพราะว่าถ้าเบาลงมาอาจจะได้ถ้าไม่ข้ามมาในนาแล้วนะอาจจะได้ต้องดึงออก นะครับดึงข้ามดึงออกยังไงก็ สักอย่างหนึ่งนะครับส่วนในสระนี่ก็ปูดเลยเหมือนกัน เนี่ยครับ ปีนี้น้ำดีจัดน้ำดีมากนะครับน้ำดีมากเลยนะครับสายพันธุ์ข้าวที่ลงซีซีเนี่ยภาษาจะอ่าเอาไว้ฤดูกาลหนึ่งนะครับจะดูที่เป็นยังไงนะครับก็ อย่างเห็นอย่างในภาพนะครับเห็นพี่ๆน้องๆมาสอบถามว่าเป็นไงบ้างนะครับจะรอดไหมนะครับจะ มีพันธุ์หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็สภาพนี้ครับน่าจะไม่น่าจะไม่ไหวนะครับเพราะว่าแช่น้ำนานจัด เพราะว่าดูสถานการณ์แล้วน่าจะไม่แห้งง่าย นะครับน่าจะไม่แห้งง่ายนะครับเนี่ย ยังไงก็ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กันด้วยนะครับส่วน พี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับเร่งรากกระชากกอหรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยธาตุรองเคมีหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามช่องทางต้อมได้เลยหรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่อง YouTube นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก